สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม อ่าพี่น้องนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับทางช่องซักพารวย ชาแนล นะครับผมพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามรับชมนะครับเลขของหลวงพี่นะครับผม ให้เลขแม่นๆนะครับมาแล้วครับงวดนี้นะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับผม อ่าแอดมินก็บ่ได้ติดตามนะครับสอบถามหลวงพี่มานะครับเพราะว่าเนื่องจากติดธุระเนาะพี่น้องเนาะอ่าช่วงเทศกาลนะครับสงกรานต์นะครับผมพี่น้องก็เลยบ่ได้เอ่อได้ติดต่อหาหลวงพี่นะครับผมงวดนี้นะครับผมกลับมาแล้วนะครับเลขหลวงพี่นะครับผม อ่าให้เลขแม่นๆนะครับผมหลังจากเคยให้เขามาแล้วนะครับหลายงวดอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องได้ติดตามรับชมเบิ่งนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมมาแล้วครับผมได้สอบถามหรือติดต่อพูดคุยกับหลวงพี่แล้วนะครับผมงวดนี้ให้มาแล้วนะครับผมแต่ว่างวดที่แล้วก็ได้ยินข่าวอยู่นะครับผมพี่น้องหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ก็ได้ให้อ่าเลขนะครับผมให้ห้าแปดเจ็ดมาอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่า ทางแอดมินนะครับบ่ได้ติดต่อหาหลวงพี่เองนะครับผมก็เลย บ่ทราบข่าวนะครับเพิ่งจะทราบข่าวเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้พูดคุยกับหลวงพี่นะครับผม งวดนี้นะครับหลวงพี่ก็ได้ให้ตัวเลขนะครับผม มาแล้วนะครับผมแอดมินก็เลยสอบถามนะครับผมจากหลวงพี่นะครับผมถึงความเป็นไปได้นะครับสำหรับเลขงวดใหม่นะครับ งวดวันที่สองนะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เป็นเลขชุดสามตัวนะครับเลขสองตัวนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าเลขบ่หลายชุดพี่น้องหลวงพี่ก็บอกว่าคัดเน้นๆให้นะครับผม อ่า เลขก็เป็นเลขที่สวยนะครับเลขที่น่าน่าน่าติดตามนะครับผมพี่น้องก็ลองมาติดตามมารับชมกันเบิ่งนะพี่น้องเนาะถ้าบ่เข้ามารับชมมาติดตามถ้าเกิดว่า อ่า ให้แม่นๆเข้ามานะครับพี่น้องก็จะอาจเสียเสียดายได้นะพี่น้องเนาะก็ลองมาติดตามมารับชมเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องเฮามักนะครับถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับผม อ่านี่ครับผมพี่น้องเป็นเลขชุดนะครับผมของปูหรือว่าของหลวงพี่นะครับขอโทษนะครับผมพี่น้องขอประทานโทษนะครับผมเป็นเลขหลวงพี่นะครับผม ซึ่งนะครับผมก็เป็นเลขชุดสามตัวนะครับก็ให้ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับผมอ่าเจ็ดห้าแปดครับผมพี่น้องเจ็ดห้าแปดนะพี่น้องเนาะแล้วก็หกเจ็ดนะครับแปดหกนะครับเจ็ดห้านะครับสี่สามนะครับผมอ่าแถมเลขวิ่งมากครับผมให้อ่าวิ่งแปดกับหกเด้อพี่น้องเด้อก็ลองเบิ่งครับผมพี่น้องนะครับผมเก้านะครับศูนย์เก้าหนึ่งนะครับผม เจ็ดห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขชุดสามตัวนะครับผมแล้วเลขสองตัวกับหกเจ็ดนะครับแปดหกนะครับผมเจ็ดห้านะครับผมแล้วก็สี่สามเด้อพี่น้องเด้อชุดเลขวิ่งกับแปดกับหกนะครับเด่นๆนะครับผมลองเบิ่งพี่น้องครับผมลองพิจารณาลองรับชมเบิ่งนะครับเนาะมักบ่มักจังว่ากันนะครับบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับมักก็แคปหน้าจอไว้จดใส่กระดาษไว้นะพี่น้องเนาะจะบ่ได้พลาดการ อ่าพลาดนะครับพลาดหรือว่าลืมนะครับพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าเป็นเลขบ่หลายชุดครับสำหรับพี่น้องที่งบน้อยงบงบบ่หลายกันนะครับผมก็สามารถเล่นได้เลือกตัวเล่นได้นะพี่น้องเนาะเอาที่พี่น้อง อ่ามากๆนะครับผม ก็ลองพิลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมห้ามพลาดกันเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจที่พี่น้องเข้ามากดติดตามมารับชมเบิ่งนะครับสำหรับคลิปหรือว่าแนวทางของเบาซักนะครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ